เป็นนินจาเหรอฮะ
北東砦にて夏侯派を食い止めました。
อย่าให้ขึ้นนะเว้ย
東外はうまくやった。
เลือดกูแดงเลยเนี่ยไม่โดนอะไรมาแหว โอเคครับที่ช่องที่เกมเราจะไปเล่นเกม DYNASTY WARRIORS 8 ในเนื้อเรื่องของราชวงศ์จิ้นนะครับ part ที่ 13 นะครับ มาเล่นตัวละครไหนดี เอาอันนี้แล้วกัน สุมาเจียว อาวุธ อันนี้มี4ดาวหรือมีแล้วนี่หว่า แต่ว่าธาตุเดิมไม่เอา โอเคเอากระบองเหมือนเดิมก็ได้ skill ทำแล้ว
芝市場ってんだ。
ลุยเลย
ま、適当にやるわ。
เทคตัวเดียวไปมั้ยนะอ้าว ไม่มี cutscene เหรอ โอเค งั้นคุยลุยเลย
この戦、自分にお任せください。
ปล่อยให้การต่อสู้ครั้งนี้เป็นหน้าที่ของข้าเองนายท่าน
一つ
ข้ามีกลยุทธ์ ที่เหมาะกับสถานการณ์เช่นนี้
策があります。夏侯派は
แพ้หัวผา
東陽城に近づいている様子。
ดูเหมือนจะเข้าใกล้ปราสาทเทาหยา
このまま城へ閉じ込め、
เราจะจัดการเขาในทันที
味方と分断します。あとは周囲の諸部隊を各個撃破。
ที่เราต้องทำคือจัดการกับกองทัพเขาไปทีละกองทัพ
それで
จากนั้น
本隊の脅威への連絡も立てましょ
เขาก็จะถูกตัดขาดจากเกียงอุ๋ยทันที
なあ、東外、
นี่เต็งไง
お前は平気なのか？
เจ้าไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอ
仲間だった夏侯派と戦って。
เขาเคยอยู่ฝั่งเดียวกับเรานะ
う。戦ゆえ、
ยังอะไรอาวรณ์อีกเหรอ
自分のなすべきことゆえ、
นี่เป็นการต่อสู้นะนายท่าน
いかなる任務も
ข้าปฏิบัติสิ่ง
そう思い定めております。
ที่เหนือกว่า
そうか。
อย่างนั้นเหรอ
じゃあ、
งั้น
頼んだぞ、
ฝากด้วยนะเต็งไง
東外。
承知いたしました。
ขอบคุณที่เข้าใจ
いざ
เช่นนั้น
参りましょう。
เริ่มกันเถอะ
夏侯派殿。
ไปด้วย
いえ、
ไม่ทิ้งกัน
夏侯派たち諸軍が城に侵入しました。
เดี๋ยวเป็นไรเนี่ย เอาตีใครไม่โดนเลยเหรอ
城周辺の敵を撃破、本隊と分断します。
お前をはめるぞ。
โอ้ย
覚悟して。ちょうどいい。
หลังเข้าเว้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ยยา ไอ้อามฟาดาเรียบร้อย
策の練り直しだ。
มา
取ったぜ。
โอเคทางโน้นพี่ เอาลงครับขี่แค่นี้แหละ โทษที อย่า เอาเด้อโอ้ย ไล่มา กันโอ้ย
裏切り者夏侯派よ、まんまと誘い込まれてきたな。
ไปไหนละ เอาหาย เดี๋ยวสักครู่นะโอเค
うわ、白丸ごと罠だったか。いやいやいや、えげつないっしょ。
อย่าเตะเข้าไป
シカボー様の伏兵、
เอาละ
花崗派を攻撃開始。
ยิง
シカボー殿の任
โอ
こちらも早く
้ โอ้ยตัวละครฝั่งเรามันเยอะจริงๆเว้ย
城外の敵を除かなくて。
กองทัพเรามันเยอะจริงๆเว้ยมองไม่ให้จะเห็นเลยเว้ย
あなたの動体は皆に伝えてある。だから、
ไม่ตายด้วยไอ้หมอนี่อึดจริง
いつも通りに振る舞って。
そんなに答えてるように見える。そりゃ
ลุกขึ้นมา
気をつけない。忠告ありがとうな。
ทำอะไรทำอะไร
お前に。
別に、お礼を言ってもらうつもりじゃ。
โอเคหมดแล้วใช่ไหม ไม่มีใครแล้วใช่ไหมโอเคหมดแล้วจริง
お見事、
ไป อูมิโกโต
見せつけてくれますな。
ใครมาตีปะ
自分の戦に限界が来たか。
อยากลุย เอาละ พี่เหมาเองน้อง หมดเกลี้ยง โอ้โห
これで消えてくれよな。
สะใจเว้ย เดินไปดิ ตอนนี้เราโอเค3จุดตรงนู้นมาแล้วกัน ไป ลงไป เปิดประตูให้ข้าเดี๋ยวนี้ เย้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  เรียบร้อยโอ้โหเพียบเลยเยอะจัดเยอะจัดจัด มาลุย เอา เข้ามา เฮ้ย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  เก็บของแป๊บ อยากกันเด้ ไปไหนละ เอา โอ้ เตะเข้าไป
戻って策の練り直しだ。
เรียบร้อย เก็บไก่มา
敵将
อินแป้
討ち取ったぜ。
ตรงนี้ยังไงครับเพ่ยังไงครับเพ่
我が役目を果たした。
เอาเด้อเอาเด้อ
頼んだ。
ได้แล้ว
伝令、シカボー様、東洋城から撤退。花崗派を籠城することに成功しました。
คาราเปา
花崗派が籠城を決意した。
กันเก่ง กันอีกแล้วกันอย่าได้
ここからさらに追い詰めるのが自分の任。外から力で押し、花崗派を奥へ行き、このまま周囲を急し、城外へ侵入。自分は城の裏に
เออ
伏して
เฮ้ยไม่ถึง
敵の行く手を阻まん。
อย่ากันเด้ ปัดโทเว้ย
助太刀くださるか。
เฮ้ยทำอะไรอย่า เออ ถ้าทำอะไร โอเค
ここは引く。
โอ้ยคือ เดี๋ยวโอเค วิ่งไปสหาย ตรงนี้ฝั่งเราป่ะนะโอเคฝั่งเรา
どう
มาแล้วจ้า
この状況どうにかしてくれます。
อย่า
自由で葬ってくれるわ。
โอ้ยเอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอ้ย โอ้ย โอ้ เย็นไว้เย็นไว้สหาย ข้าจะถอยไปก่อนนะ
討ち取ったぜ。
หมูตู้ง่ายดายซะเหลือเกิน อ้าวอีกตัวหนึ่งใครเก็บวะ
敵が城外に伝令を放ちました。
โอเคเราไปทางไหนทางนี้เลยปะล่ะ
本隊に連絡し増援を呼ぶ模様。
ตรงขึ้นไปก็ขึ้นข้างบน
本隊と連絡を取らせると面倒だ。
ขึ้นไงวะประตูปิดนี่หว่า
しゃあない、
ทางไหนไปได้บ้างวะเนี่ย
さっさと倒すか。
โอ้อยู่สักไกลใช่
本隊到着に希望をつなぐぞ。
ดีนะมีม้า
矢を生か
<coughs> วิ่งไปเลยเพื่อน
伝令を援護するのだ。
ฮ่า เฮ้ยคนส่งสาร ฆ่าก่อนฆ่าก่อนใครส่งสารไปไหนละ
誰か助けてください。
ยังไง ไม่ให้ส่งไม่ให้ส่ง
向こうも必死だな。ま、停車には気をつけろって言うしかないか。
いいんじゃないですか。
มีคนส่งสารอยู่มันวิ่งไปนู่นแล้ว
貸してくださいませんか。本隊に気球を知らせられなかったか。
มาโอเค
よし、
ดีละ
これで本隊への連絡は防げた。
เราเข้าไปทางนี้แล้วก็ขึ้นข้างบนโอเคเข้าทาง
なんとかなるもんだな。
ไหนวะ
そういや思い出したぜ。
อ๋อบันได
伝令が出てきた砦には
โอ้ย ไปปีนขึ้นไป
はしごが。それを使えば城に侵入できる。
ข้างบนกำลังจะจุดหนักมาแล้วจ้าโอ้โหมาโดนตีนะครับ เดี๋ยวมึนอยู่
敵が接近してきている。
เย็นไว้
ここは俺たちに任せ、
ยิง
お前たちを残してって、そんなバカな。一緒に出なきゃ意味ないって。
นั่นแน่ ลงไปข้างหน้าเลยมึง อะไรอะไรอะไร อย่าอย่าอย่า อายะ ฮู้ ข้างล่าง ต้องลงไปฆ่ามันเดี๋ยวลงไว้พี่ อยู่ไหนวะ ไปไหนละ ทำอะไรทำอะไร ลุก ไหนเล่า จบแล้ว ตายซะ โอเคไป บอสอยู่ข้างหน้าเราแล้วข้างในไม่มีพวกเราเลยสักคนเลยเหรอ มาขึ้นมาได้ไหมลูก ต้องใช้เอง ต้องใช้เอง กระโดดลงไปเลยได้ไหม เป็นไปได้ลองดูไม่ได้ เรามาทางนี้ถูกหรือเปล่าไม่รู้อ่ะ ว้าตรงนี้ดีวะถึงหน้าละ แล้วเราไปทางนี้เราลงข้างล่างแล้วไงต่อ
よし、無事侵入できたな。門を開き、味方を城内へ引き込むぞ。
ตามขึ้นมา เรียบร้อยประตูเปิด แค่เดินผ่านได้นะ
門が開いたぞ。
แต่ตรงนี้มันทางตันนี่หว่า
皆、一気に城内に攻め込んでやれ。
ใช่ครับทางตัน
敵が侵入してきました。どうか裏手から脱出し、
เรา ออกจากข้างนอก
本隊に連絡を。
แล้วไปเข้าประตูข้างหน้าน่าจะโอเคมั้ง
ああ、わかった。ちょっとだけ我慢して待っててくれ。
คิดว่านะ โอเคไม่เป็นไรวิ่งเลาะไปก็ได้
伝令、城内の将の一部が
เขาลงกันไปแล้ว
敗走した模様。
เราลงตรงนี้ก็ได้
みんなの気持ちを無駄にしちゃいけない。
เดี๋ยวโดดไปเลย
俺が逃げなきゃこんなことには。
เฮ้ย โอเคได้แล้ว
伝令、
เป็นอะไรเนี่ย
夏侯派軍団が北東に向かいました。
ลงมา มาลงมา
ではない。
ฮือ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 เอา
観念していただく。
โอ้ย อะไรแล้ว หลังเข้าเว้ย
そりゃないぜ。
โอ้ย
俺が逃げることも
โอ้ย เป็นนินจาเหรอฮะ
北東砦にて夏侯派を食い止めました。
อย่าให้ขึ้นนะเว้ย
城内はうまくやった。
เลือดกูแดงเลยเหรอเนี่ยไปโดนอะไรมาแหว
これで消えてくれよな。
ตายซะ
報告に加え、さらに将が敗走した模様。
ไก่ย่าง โอเคเต็มปิด
またか。どうして俺なんかをそこまで。
ลงไปเก็บเองดีกว่า
いつもながらお見事な武勇。
โอ้ยวิ่งเร็วสิ
策の出番もありません。
เฮ้ย เฮ้ยตัวแดงมันเลย
夏侯派の鬼は何としても逃げ延びたようだ。
แดงมันเอาเสียวตีไปโดนด้วย
ここから先へは行かせん。
อ่ะ
加勢してくださると本当に助かりました。
ไปไหนแล้ว อ่ะเอาได้ ตายจ้า เออ
私の知略が破れようと。
เออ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 ไม่โดนเลย
後に再会でき
อัดโถเอ้ยเย้ยเย้ย อ่า ไปไหนแล้ว
いいんじゃないですか。
โอเคแป๊บหนึ่ง
戦は知略でするものぞ。
มา ขอลาดแล้วกันนะ อย่า เออเปิดประตู ได้แล้ว เออ
硬派殿は食の希望。
อุ้ย เยอะจัด
今失うわけにはいかんのだ。
ยิง ชวบ
受け取ってくれよな。
เออ เตะเข้าไป เยอะจริง เออ เอามา กัน เจอแต่พวกกัน เออ อะไร อะไรกูอยู่ทางนี้ตีไม่โดน เอ้ย โอ้ตีโดนละ แน่ เย่ มา เอาเว้ยโคตรเยอะ
ここは
ฟาด เยอะจัด โอเค เก็บของให้หมด มา พร้อมหรือยัง
俺のせいで
อ้าวไปนู่นแต่เมื่อไหร่วะ
みんなが。
มาโอเค เราต้องไปทางนี้ วิ่งไปพี่ มีคนดักอยู่ดีนะมันหนีไปไม่ได้ อ่าฮ่าฮ่ามาแล้วจ้า
あの長い
เอา
めんどくせえ。
น่ารำคาญชิบ
本気だぜ。
ตูม ไงล่ะ ทรยศกูสองรอบแล้ว
いや、芝生殿。
ท่านสุมาเจียวแอหัวป๋อ
いやいやいや、
ไม่เอาหน้า
しんみりしないでくれよ。
อย่าทำหน้าแบบนั้นสิ
これが
เรา
芝生殿と
ต่างเลือกเส้นทางของเรา
俺が自分で選んだ結果なんだって。
นั่นแหละคือผลลัพธ์ของเส้นทางนั้น
お前は
เราจะบอกว่าเจ้า
自分に背いてまで
ไม่สามารถทรยศ
進む道はなかったという。
ต่อสิ่งที่เจ้าเป็นได้สินะ
ああ、
นะ
そうだ。
ตามนั้นล่ะ
師匠。
นายท่าน
来るな。
ถอยไป
じゃあな、夏侯覇。
ลาก่อนนะแฮหัวป๋า
ああ。じゃあな、司馬昭殿。
ลาก่อนนะ ท่านสุมาเจียว
連れて行け。
นำตัวกลับไปฮูโตและประหาร
巨匠で処断する。
ไงยังใจอ่อนอยู่อีกเหรอ
当該の妙計が奏功し、
แผนการฉลาดของเต็งไง
司馬昭ら義軍は蜀の軍勢を撃破する。
ประสบความสำเร็จกองทัพบุญ ได้นำโดยสุมาเจียวสามารถเอาชนะจกก๊กได้
この戦いで蜀軍を率いていた夏侯覇は
แฮหัวป่าซึ่งเป็นผู้นำของกองทัพจกก๊กได้
巨将にて処断された。
เริ่มการต่อสู้ครั้งนี้ก็ถูกประหารที่หูโต
苦い思い、
สุมาเจียวรู้สึกเจ็บปวดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
募る疑問だが、それでも前へ進まねばならない。
แต่เขาก็รู้ว่าเขาจะต้องเดินหน้าต่อไป
翌年司馬昭は
ในปีต่อมาสุมาเจียวตัดสินใจเปลี่ยนกลยุทธ์ที่ฮันจง
長く防戦に徹していた漢中の方針を転換。
ซึ่งต่อสู้เพื่อป้องกันอย่างยาวนาน
蜀漢の都成都の攻略を掲げて
เอายกกองทัพมาเพื่อบุกเมืองหลวงจกก๊กที่เฉิงตู
侵攻の軍を起こした。
บุกแล้วเว้ย
司馬昭は軍を二手に分けると、
สุมาเจียวแบ่งกองกำลังของเขาเป็นสองส่วน
一方を自分が率い、隠兵へと進軍。
และนำหน่วยของเขาไปที่วินปิง
もう一方を当該らに任せると、
อีกกองทัพหนึ่งเต็งไงเป็นผู้รับผิดชอบเขาสั่งการให้บุก
要衝剣閣の攻略を命じた。
จุดยุทธศาสตร์ของเกียงกง
周囲の騒乱に対処していた今までとは一変し、
มีการเปลี่ยนแปลงจากตัวเขาต่อสถานการณ์รอบตัวครั้งนี้ส
自ら動く司馬昭。
ุมาเจียวเป็นฝ่ายบุกบ้าง
だが王元気は
ถึงอย่างนั้นหวังยุงหวินจีก็ยังรู้สึก
未だ彼の中にある迷いを見て取っていた。
กังวลอยู่เช่นเคย
それでも彼が前へと進むなら、
อย่างไรก็ตามเขามุ่งมั่นที่จะก้าวไปข้างหน้า
自分はただその支えとなるのみ。
นางเองก็ยังคงอยู่เคียงข้างเขาเสมอ
剣閣の戦場に
ความกล้าหาญของวังยุงหวินจี
王元気、
เต็งไงและบุญเอ๋งส่องสว่างในสนามรบที่เจียงเอ๋อ
当該、文王の地位がひらめく。
มีบุญเอ๋งให้เล่นด้วย โอเคครับ งั้น part นี้ขอจบที่ก่อนกันยังไงให้ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วย ไว้เจอกันใน part หน้าสำหรับวันนี้ไปละจ้า บ๊ายบาย